การแก้เกมการมูนะคะ เวลาที่เรามูต่อเนื่องเราไม่สมหวังเนี่ยนะคะ นะคะ ก่อนที่จะไปโยกย้ายสถานที่หรือเปลี่ยนเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ลองดูจิตของเรานิดนึงว่ามันขุ่นมัว แต่ว่าเข้าใจนะคะ คนดวงตกอะมันผ่องใสยากนะคะแบบคือทีเนี้ยถ้าผ่องใสตลอดวันยากอะเราจะต้อง ทำอะไรที่มันง่ายกับเรานะคะ ผ่องใสทีละ1นาทีก็ได้อะนะคะ สมมุตินะว่าเครียดค่าใช้จ่ายมาละนะคะ สมมุติมันจะต้องจ่ายตอน6โมงเย็นนะคะ เราอะตอนนี้กี่โมง ตอนนี้7โมง8โมงเฮ้ยยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยเกือบ10ชั่วโมงอย่างเงี้ยอะถึงไหมเนาะเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ตกเลขยังเหลืออีกตั้งหลายชั่วโมงเฮ้ยเรากันตัวเองไม่ให้คิดเรื่องเครียด สักแบบครึ่งชั่วโมงได้ไหมนะคะอาจจะทำต่อเนื่องครึ่งชั่วโมงไม่ไหวก็ อะปลุกนาฬิกาเลยอะ10นาทีผ่องใส1นาทีอะ10นาที เอ้ยอะนึกถึงอะไรดีหายใจเข้าลึกๆแล้วนึกถึงพุทโธหายใจเข้าลึกๆแล้วนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หายใจเข้าลึกๆแล้วนึกถึงนะคะท่านๆที่วังเสด็จพ่อองค์เพชรเสด็จพ่อองค์เอ็นองค์อินนะคะเห็นที่นี่แล้ว หนูแค่หนูเกิดมา10นาทีนี้1นาทีดูหนูได้นึกถึงท่านหนูก็ถือว่าหนูมีบุญแล้วอะอย่างเงี้ยเห็นไหมเคลียร์ไหมเนี่ยแค่ทำเป็นตัวอย่างอะยังเคลียร์ยังแบบเคลียร์แบบ รู้สึกมีแสงสว่างในตรงนี้เลยเวลานึกออกไหมเวลาที่จิตของเรามันไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดอะแค่เนี้ย แล้วเราลองสะสมอะสมมติเนาะทำ10ครั้งต่อวันได้ไหมได้เนี่ยได้นาทีของจิตที่ผ่องใสอย่างละหนึ่งนาทีรวมกันเป็น10นาที ก็โอเคอะเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าปรับคลื่นจิต ก่อนจะไปปรับที่เราจะไปมูก่อนจะไปเปลี่ยนเทพก่อนจะไปเปลี่ยนสถานที่ตะเวนมูปรับที่จิตก่อนนะคะไม่ปรับตรงนี้มูยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะ ไม่เข้าใจกรรมไม่เข้าใจเหตุปัจจัยไม่มีปัญญาในเรื่องของการเข้าใจกรรมมูยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะมันต้องเข้าใจไม่กดดันนะคะไม่เทภาระทั้งหมดเป็นหน้าที่เทพมันกรรมเราอะถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะคะเราจะแค้นการมูมากลองปรับจิตดูก่อนนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเหมือนเรารักลูกเราเนี่ยนะคะเราจะเมตตาเนาะสมมติลูกเราแต่บางทีก็โกรธเหมือนกันแหละ <laughs> ถ้าเกิดใช้งานลูกแล้วลูกไม่ช่วยงานบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าเราลองรักใครและรักแบบไม่เอาแต่ใจอะนะคะรักแบบไม่เอาแต่ใจนะลูกเราก็ เราจะต้องไม่ดุคนไม่โกรธคนเวลาเราต้องการขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ตามที่ขอความช่วยเหลือเราก็แค่เข้าใจแค่นั้นเอง กรรมมันกรรมเราเนาะที่จะทำให้เราเหนื่อยคนเดียวถ้าเราเข้าใจแบบไม่โกรธนะไม่ใช่ประชดประชันนะอย่างเนี้ยนะคะมันจะน่ารักอะนะคะแล้วเดี๋ยวเทพที่มีคุณธรรมเยอะๆอะถ้าเกิดเห็นว่าเราเป็นคนใช้ได้เนี่ยท่านอะเราจะอยู่ในสายตาท่านแล้วท่านจะมาช่วยค่ะ